ไอทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับบริษัทเอทไดเมนชั่นจำกัดเอ็นฟาโกเอพลัสทริปเปิลเฮลตี้การ์ดนมข้นจืดคาเนชั่น ผลิตภัณฑ์รอเรียลเมล็ดทานตะวันซันสแน็คอีซูซูดีแม็กซูเปอร์ไทเทเนียม ดาราการ์ตูน วันนี้พี่
ใจนะ
Yaya จะมากับความสวยเย้ยเนี่ยนะสวยต้องดู
นกจังเลย พร้อมค่ะ
Yaya ยัยมอมแมมนะครับ
นี่เนี่ย อยากเจอดีใช่ไหมมานี่เลย
สนับสนุนโดยสูตรใหม่เอ็นฟาโกร A+ DHA+ สวัสดีครับได้เวลาของวาไรตี้การ์ตูนเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยดาราการ์ตูนกันแล้วนะครับ นี่ถ้าพี่นกฉัตรชัยผู้จัดเห็นต่อยหอยใส่ชุดเนี้ยพี่หมากก็พี่หมากเฮ้อไม่ได้เล่นคู่กับนางเอกขวัญใจของน้องต่อยหอยหรอกไม่ได้ละละครเรื่องต่อไปเราจะต้องเสนอตัวเป็นพระเอกซะหน่อยแล้ว
สวัสดีจ้าต่อยหอย
สวัสดีครับพี่ Yaya
นี่ ชุดดูคุ้นๆนะ อ๋อนี่ชุดเหมือนพี่หมากในละครเลยนี่
จะบอกว่าเขาหล่อกว่าพี่หมากละเซ่
พี่หมากเขาทั้งหล่อทั้งสูงทั้งเท่แต่ต่อยหอยอะตรงกันข้ามหมดเลย
อุ้ยเจ็บนะเนี่ย
ไม่ใช่พี่หมายความว่าต่อยหอยอะทั้งน่ารักทั้งตัวเล็กแล้วก็ตลกด้วย
อย่ามาปากหวานหน่อยเลย เนี่ยรู้ไหมครับว่าพี่ Yaya เป็นไอดอลของน้องต่อยหอยและเพื่อนๆเชียวนะ
จริงเหรอ
ก็พี่ Yaya เล่นละครก็เก่ง เรียนหนังสือก็เก่งอีกต่างหาก
รู้ไหมถ้าอยากทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ยก็ต้องแบ่งเวลาให้ดีนะจ๊ะอย่างพี่ Yaya ถ้าไปกองละครแล้วจำบทได้แม่นแล้วถ้ามีเวลาว่างนะพี่ก็จะเอาหนังสือขึ้นมาอ่านมันช่วยได้นะ
เรียนเก่งไม่พอต่อยหอยว่าพี่ Yaya ยังสวยสวยน่ารักน่ารักอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่หรอกนี่ถ้าต่อยหอยรู้จักพี่ Yaya ตัวจริงนะต่อยหอยอาจจะเปลี่ยนความคิดก็ได้นะ
หาทำไมอย่างนั้นล่ะครับ
นี่ถ้าอยากรู้นะก็ต้องแปลงตัว Yaya มันเป็นการ์ตูนจะได้เล่าให้ฟังเอ้ยนี่แต่ขอการ์ตูนที่สวยกว่าตัวจริงได้ไหมอ่ะ
จัดให้พิเศษไปเลยครับด้วยเวทมนต์แห่งดาราจงพาพี่ Yaya เข้าไปสู่โลกแห่งดาราการ์ตูนณบัดนี้ Yaya ยัยมอมแมม
Yaya Yaya ตื่นได้แล้วลูก
ค่ะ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 ตื่นแล้วค่ะ
ดีมากเป็นเด็กดีต้องตรงต่อเวลานะจ๊ะอ่ะจับเวลา
ไม่ได้ไม่ได้ไปโรงเรียนสายไม่ได้สมุดปากกาหนังสือ เย่จัดกระเป๋าเรียบร้อยเสร็จแล้วค่ะพร้อมแล้วค่ะอุ้ยลืมยังไม่ได้อาบน้ำว้ายแย่แล้วแปรงฟันอาบน้ำแบบเร่งด่วนปฏิบัติ พร้อมค่ะ
ใกล้หมดเวลาแล้วนะ5 4 3 2
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
ทำเวลาได้ดีมากเลยลูกเย้ยสิงโต
ไม่ใช่นะคะหนูเองสิงโตที่ไหนล่ะคะ
เนี่ยนะสภาพลูกสาวคนเล็กของฉัน จะไม่หวีผมหน่อยเหรอลูกฮะ
ไม่ต้องหรอกค่ะหวีไปเดี๋ยวก็ยุ่งอีกไม่หวีดีกว่า
ชุดนักเรียนใหม่แม่ก็ซื้อให้แล้วทำไมใส่แต่ชุดเก่าๆล่ะลูก
โอ้แม่ไม่รู้อะไรเลยค่ะชุดเนี้ยผ้านิ่มมากใส่สบายที่สุดในโลกเลยอุ้ยมัวแต่คุยกับคุณแม่เนี่ยเดี๋ยวหนูไปสายหรอก
เฮ้ยไม่ได้แล้วไปสายไม่ได้
ตุ๊กเน่าจ๋าตอน Yaya เรียนหนังสืออะตุ๊กเน่าต้องแอบอยู่ในกระเป๋านะ
ตุ๊กเน่าชื่อจริงตุ๊กตาเน่าของรักของหวงของ Yaya เอาตุ๊กตาเน่าไปโรงเรียนด้วยเหรอลูก
ปล่อยไว้ที่บ้านนะตุ๊กเน่าเหงาแย่เลย
โอ้ยมีลูกสาวกับเขาทั้งทีทำไมถึงได้เป็นคนแปลกแบบนี้จะทำอย่างนั้นสิ Yaya เดี๋ยวตาเขกันพอดีนะลูกนะนะ
ตุ๊กเน่าจ๋าเดี๋ยวก็ถึงโรงเรียนแล้วนะ สวัสดีค่ะ I love you
ตั้งใจเรียนนะลูกนะโอ้ยลูกสาวของฉันจะเรียนไหวไหมเนี่ย
โอ้ยไงนางเอกขวัญใจของต่อยหอยถึงมีสภาพอย่างนั้นได้แล้วครับ
นี่ไปโรงเรียนนะไม่ได้ไปเดินแบบไม่เห็นต้องไปอวดสวยให้ใครดูเลย
โอ้ยกลุ้มใจแทนคุณแม่จริงๆเลยมีลูกสาวซกมกขนาดเนี้ย
ซกมก ซกมกแปลว่าอะไรอ่ะ อ๋อสวยเหรอขอบใจนะอุ้ยซกมกจังเลย
I love Thailand ในฐานะครูใหญ่คนใหม่ของโรงเรียนไอจะดูแลเด็กนักเรียนทุกคนอย่างดีที่สุด โอ้ no เกิดอะไรขึ้นกับเด็กคนนั้นนะโถท่าทางน่าสงสารน่าสงสารผมเผ้าก็รุงรังรุงรังหน้าตาซึ่งสึงจริงๆหรือว่า เด็กคนนั้นจะเป็นเด็กมีปัญหา
Hi guys, <sighs> I'm so sleepy today. Wait, what? We had homework? Oh no, I didn't even do it.
โอ้โหโถเด็กคนนั้นต้องโดนทางบ้านรังแกมันนะดูสิมาถึงโรงเรียนก็ร้องไห้ใหญ่เลยไม่ได้การละในฐานะครูใหญ่คนใหม่เราจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยชีวิตเด็กน้อยผู้น่าสงสารคนนั้น
แหมไม่ต้องมาแกล้งร้องไห้เลยไอรู้นะว่าอยู่อ่านหนังสือจนถึงเช้าใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
ก็ดูดิตาดำเป็นหมีแพนด้าเลยจะเปลี่ยนชื่อจาก Yaya เป็นแพนด้าเหรอจ๊ะ Yaya แพนด้า Yaya แพนด้า
อยากเจอดีใช่ไหมมานี่เลยนี่เนี่ยนี่เนี่ย
ต่อยหอยว่าเกิดเรื่องเข้าใจผิดอะไรสักอย่างแล้วล่ะครับ
นั่นน่ะสิ
ถ้าไปเห็นพี่ Yaya ตอนไปโรงเรียนสมกระสายไม่มีใครชวนมาเล่นละครแง่ๆเลยอ่ะ
จริงๆด้วยแหละตอนที่พี่อยู่โรงเรียนที่พัทยานะพี่ชอบเล่นกิจกรรมมากจน ตัวดำปีไปหมดเลย
แล้วเรื่องราวเข้าใจผิดของคุณครูกับพี่ Yaya จะเป็นยังไงต่อไปล่ะครับเนี่ย
งั้นช่วงหน้าขอกลับมาเล่าให้ฟังนะ
ดาราการ์ตูน ว่าพี่ Yaya รู้หรือยังล่ะครับว่าคำว่าซกมกอ่ะแปลว่าอะไร
รู้แล้วพี่แอบไปถามคุณแม่เมื่อกี้แต่พี่ไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วนะตอนนี้พี่ไม่ซกมกแล้ว
ด้วยความซกมกนี่แหละครับทำให้เกิดความเข้าใจผิดขึ้นมา
งั้นพี่กลับไปเล่าให้ฟังดีกว่าไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
Yaya ยัยมอมแมม
Where are you อยู่ตรงไหนจ๊ะอ่าฮะเจอแล้วเจอแล้วที่แท้ก็ชื่อ Urassaya Sperbund ลูกครึ่งไทยนอร์เวย์โถ นี่คงจะโดนทางบ้านบังคับให้มาเรียนแน่
ไม่เอาค่ะหนูไม่อยากไปเรียนหนูไม่ไปหนูไม่ไปอย่าบังคับหนูเลยนะคะหนูขอร้อง
เราจะยอมให้ผู้ปกครองบังคับลูกมาเรียนหนังสือแบบนี้ไม่ได้ Oh my god นี่มันอะไรกันเสื้อก็ขาดรองเท้าก็หย่อนถุงเท้าก็เป็นรูทางบ้านจะต้องมีปัญหาการเงินแน่ๆโธ่แม่หนูของคร
หิวจังเลยแม่จ๋าหนูหิวหนูอยากกินปลา
ู
ถ้าลูกกินปลาหมดวันหน้าเราจะเอาอะไรกินกัน
โอ้ยยิ่งคิดยิ่งน่าสงสารไม่ได้การละเราจะต้องเชิญผู้ปกครองมาพูดคุยให้รู้เรื่อง
ท่าทางครูใหญ่ท่านจะเครียดมากๆเลยล่ะ Yaya Yaya เธอไปก่อเรื่องอะไรไว้เหรอ
ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นผู้ปกครองของ Urassaya ค่ะไม่ทราบว่าลูกดิฉันมีปัญหาอะไรเหรอคะคุณครู
หุยบรรยากาศมาคุมากเลยท่าทางงานเนี้ยเครียดแน่ๆเลยครับพี่ Yaya
นี่รู้ไหมเป็นครั้งแรกเลยนะที่คุณครูโทรไปหาคุณแม่ให้มาหาที่โรงเรียนอะ
แล้วตอนนั้นน่ะพี่ Yaya ไม่งงเหรอครับว่าอยู่ดีๆทำไมคุณครูต้องเชิญคุณแม่มาด้วยอะ
งงอะสิ Yaya ก็เรียนของย่าปกตินะแล้วก็ไม่เคยทำอะไรไม่ดีด้วย
คุณครูใหญ่อะท่านท่าทางเป็นห่วงพี่มากเลยนะครับไม่งั้นอะคงไม่นัดประชุมใหญ่ขนาดนี้
ดิฉันคิดว่าลูกสาวของคุณมีเรื่องน่าเป็นห่วงหลายอย่างดิฉันต้องขอให้คุณแม่ให้ความร่วมมือกับทางโรงเรียนด้วยนะคะดิฉันเองทนเห็นเด็กนักเรียนอยู่ในสภาพน่าสงสารต่อไปไม่ได้อีกแล้วค่ะ
น่าสงสารเหรอคะ
ก็ดูสิคะเสื้อผ้าชุดนักเรียนนี่ก็ขาดนั่นก็ปะรองเท้าก็เก่าถุงเท้าก็ขาดเป็นรูเบอร์รัม ถ้าทางบ้านคุณแม่มีปัญหาขัดสนอะไรบอกทางโรงเรียนได้เนี่ยคะทางโรงเรียนยินดีให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ค่ะ
หา ขำ Yaya อย่าหัวเราะครูแบบนั้นสิลูก
ขอโทษค่ะ
ดิฉันต้องขอโทษคุณครูด้วยนะคะที่ลูกสาวดิฉันทำให้คุณครูเนี่ยเข้าใจผิดนะคะ
เข้าใจผิดไม่ได้เข้าใจผิดแล้วค่ะก็เห็นเห็นอยู่นี่ไงคะลูก
เฮ้ย <laughs> คือว่ายายลูกสาวตัวดีของดิฉันเนี่ยซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้ใส่ยังไงยังไงก็ไม่ยอมใส่ค่ะชอบใส่แต่ชุดนี้แหละค่ะซักซักรีดรีดทุกวันจนมันเปื่อยไปหมดแล้วล่ะค่ะดิฉันจะเอาไปทิ้ง เขาก็ไม่ยอมค่ะ
ครูใหญ่จับดูสิคะผ้านิ่มๆใส่สบายสบายไม่เห็นต้องซื้อชุดใหม่ให้เปลืองเงินเลยนี่นา
เออคุณแม่ซื้อชุดใหม่จริงๆค่ะหนูเห็นกับตาค่ะแต่ว่า Urassaya ไม่ใส่เองค่ะ
อ๋อมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยแล้วที่ตาดำหัวฟูมาโรงเรียนทุกวันเป็นเพราะคุณแม่บังคับลูกมากเกินไปใช่ไหมคะ
ไม่เคยบังคับเลยนะคะแหม ไม่อยากจะโม้แต่ขอโม้หน่อยนะคะดูนี่สิคะ
ไหนไหนไหนอะไรฮะรางวัลเพียบหน้าตาอย่างนี้เนี่ยนะเด็กเรียนดี
แกเป็นเด็กเรียนดีแล้วก็ขยันนะคะชอบอ่านหนังสือจนนอนดึกทุกวันเลยล่ะค่ะ
แล้วที่ร้องไห้เพราะหนูเสียใจที่คุณแม่ดุใช่ไหมคะ
หนูกลัวทำข้อสอบไม่ได้ต่างหากค่ะแต่หนูแค่ร้องไห้เล่นๆนะคะไม่ได้ร้องจริงสักหน่อย
แสดงว่าเรื่องทั้งหมด
เป็นการเข้าใจผิด
นี่ครูคิดไปเองหรอกเหรอเนี่ย Oh my god oh no
ไม่ต้องหัวเราะเลยเห็นไหมว่าเรื่องง่ายๆที่ลูกคิดว่าไม่มีอะไรก็เลยทำให้ผู้ใหญ่เป็นห่วง
ค่ะแม่
ลูกจะต้องดีใจจ้ะที่มีครูที่เอาใจใส่นักเรียนดีขนาดนี้
งั้นหนูจะตั้งใจเรียนแล้วก็ทำชื่อเสียงให้โรงเรียนเป็นการตอบแทนที่คุณครูเป็นห่วงหนูดีไหมคะ
เฮ้ยพูดแบบนี้ค่อยเข้าท่าหน่อยยายซกมกเอ้ย
โหที่แท้ก็เป็นเรื่องเข้าใจผิดที่มาจากความหวังดีของคุณครูนั่นเองอะ
ใช่แล้วค่ะแต่ก็ต้องขอบคุณคุณครูทุกท่านมากๆเลยนะที่เป็นห่วง Yaya
เอ๊ะหรือจริงๆแล้วพี่ Yaya เป็นเด็กขี้งกกันแน่นะครับเนี่ย
โอ้ยนี่พี่ไม่ได้งกนะแต่พี่รู้จักใช้เงินต่างหากล่ะทำงานเนี่ยมันหนักนะเราเป็นลูกเราก็ต้องช่วยท่านประหยัดอะไรที่ยังใช้ได้อยู่ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่
ที่เขาเรียกว่ารู้จักพอเพียงใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะเราต้องพอใจในสิ่งที่เรามีแล้วก็ใช้ให้คุ้มค่าให้มากที่สุด
มิน่าล่ะของใช้แต่ละอย่างของพี่ Yaya ถึงเก่าเก่ารวมไปถึงเจ้าตุ๊กตาเน่าตัวนั้นด้วยอะ
นี่แต่ ตุ๊กเน่าสุดที่รักของพี่อ่ะพี่ก็ต้องทิ้งไปนะ
อ้าวแล้วทิ้งไปทำไมล่ะครับ
ขอเล่าให้ฟังช่วงหน้าได้ไหม ทำใจก่อน
ได้ครับ Dara Cartoon พี่สาวคนสวยผู้ชอบใช้ของเก่าๆของต่อยหอยยังมีเรื่องที่คาใจคุณผู้ชมอยู่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
แต่พี่เชื่อนะว่าเด็กๆทุกคนน่ะต้องมีอะไรที่รักแล้วก็ห่วงมากไปไหนก็ต้องเอาไปด้วยตลอดใช่ไหมคะ
แล้ววันนี้พี่ Yaya พกติดมาด้วยหรือเปล่าวะครับ
โอ้ยไม่อะตุ๊กเน่าของพี่หายไปแล้วล่ะแต่นอกจากหายไปแล้วนะยังทำให้พี่กลายเป็นเด็กขี้กลัวด้วยอะ
เฮ้ยแล้วมันเกี่ยวกันยังไงล่ะครับเนี่ยงงอะ
ต้องไปดู
Yaya ยัยมอมแมม
Yaya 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 แม่ น้องญาญ่าเอ๋อไปแล้วค่ะ แคทพี่สาวแท้ๆของ Yaya
อะไรอีกแล้วยายเด็กคนนี้ฮะ
อันนี้อะไรกันเหรอคะ
ขืนปล่อยไว้แบบเนี้ย Yaya ตาเขแน่ๆเลยนะคะแม่ หรือว่าจะแอบเอาตุ๊กเน่าไปทิ้งดีนะเนี่ย
ไม่ เอาตุ๊กเน่าของ Yaya คืนมา
ไม่ได้ไม่ได้ วิธีนี้มันโหดร้ายต่อน้องมากเกินไปลูก ขืนทำอย่างนั้น น้องต้องร้องไห้จนบ้านแตกแน่ๆเลยเชียว
หรือว่าเราจะซื้อตุ๊กตาให้น้องใหม่คะ
เย้ ตุ๊กเน่ามีเพื่อนใหม่แล้ว ชื่อตุ๊กแก
ถ้าขืนติดหนึบทั้งสองตัวยิ่งแย่ขึ้นไปใหญ่
แต่เราต้องจัดการขั้นเด็ดขาดก่อนที่จะสายเกินไปนะคะแม่
แล้วลูกจะทำยังไงล่ะบอกสิ
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพี่สาวคนนี้เองค่ะ
งั้นก็ฝากด้วยนะลูกนะ
อุ้ยตุ๊กเน่าจ๋าเสียงอะไรก็ไม่รู้อ่ะน่ากลัวจัง
ดึกแล้วนอนเถอะ Yaya
Good night พี่แคทค่ะ
จ้า คุณไนท์
เฮ้ยใครน่ะพี่แคทเหรอทำไมปิดประตูดังจังอ่ะหนูตกใจหมดเลยอุ้ยทำไมคืนนี้บรรยากาศมันน่ากลัวเหมือนในหนังผีเลยอ่ะอุ้ยตุ๊กเน่าเฮ้ยตุ๊กเน่าอยู่ไหนในผ้าห่มใต้หมอนหรือว่าตกเตียงไม่อะไม่อะตุ๊กเน่าไปไหน
ตามหาฉันเหรอ
ตุ๊กเน่า พูดได้
เฮ้ยอยู่ไม่ได้แววต่อยหอยกลัวผี
กลัวผีหลอกอะไรอ่ะเปิดตาดูก่อนสิ
หรอ ไม่เอาไหนไหนอะลองดูก็ได้เฮ้ย
นั่นน่ะเห็นไหมพี่แคทกำลังวางแผนแกล้งย่าอยู่
หาใช้วิธีหลอกผีเนี่ยนะครับ
ใช่ น้องๆทางบ้านนะคะใช้วิธีนี้ไม่ได้เลยนะคะพี่จำได้อ่ะพี่กลัวมากเลยนึกว่าตุ๊กเน่าของพี่เป็นตุ๊กตาที่พูดได้
แล้ววิธีเนี้ยแก้ปัญหาติดตุ๊กเน่าของพี่ Yaya ได้ผลไหมล่ะครับ
ได้ผลว่าไม่ได้ผลน่ะนู่นดูนั่นสิ
ฉันไม่อยากจะอยู่กับเธออีกต่อไปแล้ว
ฉันก็ไม่อยากอยู่กับเธอเธอเป็นตุ๊กตาพูดได้ฉันกลัว
แต่ถ้าเธอไม่มีฉันและเธอจะอยู่ยังไง Yaya
ฉันอยู่ได้ฉันโตแล้วฉันไม่อยากมีตุ๊กตาพูดได้แบบนี้ไม่เอาไม่เอาออกไปออกไป
แน่ใจนะ
แน่ใจออกไปเดี๋ยวนี้อย่ามายุ่งกับฉันเลย
ฉันจะหายตัวไปแล้วนะ ออมเพียง
มีอะไรเหรอ Yaya
เมื่อกี้
อ้าวแล้วตุ๊กเน่าไปไหนแล้วล่ะจ๊ะ
เอ้ยไม่เอาไม่เอาหนูไม่เอาตุ๊กเน่าแล้วหนูกลัว
แผนการของเราสำเร็จ
นับตั้งแต่วันนั้นนะคะ Yaya ก็เลิกติดตุ๊กเน่าตัวนั้นทันทีแต่สิ่งที่แย่กว่านั้นก็คือ Yaya กลายเป็นเด็กกลัวผีไปเลยค่ะ พี่แคทนะพี่แคทไม่น่าแกล้งน้องเลย
วันนี้เลิกกองได้ พรุ่งนี้ทุกคนพร้อมถ่ายตี 5นะ เข้าใจ
โอ้ยง่วงจังเลยอะ Yaya นอนห้องเบอร์อะไรจ๊ะใกล้กันหรือเปล่าอะนี่ Yaya รู้ไหม Nadech น่ะเห็นกล้ามโตๆแบบนั้นน่ะแต่กลัวผีสุดๆเลยนะต้องให้พี่ทีมงานน่ะนอนเป็นเพื่อนด้วยนะคิดดูสิ
<laughs> ว่าแต่พี่กุ๊บกิ๊บล่ะคะนอนคนเดียวหรือเปล่าคะไม่กลัวเหงาหรอมานอนห้องหนูไหมล่ะคะแต่ถ้าไม่สะดวกหนูไปนอนห้องพี่ก็ได้นะคะดีไหม
ท่าทางมีพิรุธแฮะอันแน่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  อย่าบอกนะว่า Yaya ก็กลัวผีเนี่ย
ไม่ได้กลัวค่ะแต่ไม่อยากนอนคนเดียวต่างหาก
ยี่เด็กบ้องผีเพอนะมีที่ไหนกันเล่าเรามานอนต่างถิ่นแบบเนี้ยก็สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนแค่นี้ก็หลับฝันดีแล้วอ่ะงั้นตกลงนะจ๊ะพี่จะนอนเป็นเพื่อนก็ได้
เย้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โห นี่คิดถูกหรือคิดผิดเนี่ยโอ้ยนางเอกนอนกรนดังอีกต่างหาก
มีพี่กุ๊บกิ๊บอยู่ด้วยหนูไม่กลัวผีแล้ว
โหยพี่ Yaya กลัวผีขนาดต้องมีพี่กุ๊กกิ๊บนอนเป็นเพื่อนเลยเหรอครับ
ใช่วันนั้นถ้าไม่มีพี่กุ๊บกิ๊บนอนไม่หลับแน่นอนเราได้จับมือพี่กุ๊บกิ๊บทั้งคืนด้วย
เฮ้ยอิจฉาจังแล้วตอนนี้พี่ Yaya เลิกกลัวผีหรือยังล่ะครับ
เลิกกลัวแล้ว ไม่จริงยังกลัวเหมือนเดิม
ถึงจะกลัวผีก็ดีกว่าเป็นสายตาเสียเพราะว่าเอาแต่เล่นกับตุ๊กเน่านะน้องว่านะ
ใช่จริงๆด้วย Yaya อยากฝากน้องๆทุกคนนะคะถ้ามีตุ๊กตาหรือว่าสิ่งอะไรที่เรารัก ก็เอาเก็บไว้ได้นะแต่อย่าเอามาเล่นจนตาเกือบเข็มพี่ Yaya ตอนเด็กนะ
วันนี้ดีใจจังเลยครับที่ได้รู้จักตัวจริงของพี่ Yaya มากขึ้นน้องคิดว่าพี่ Yaya จะเป็นแบบนางเอกในละครซะอีกอ่ะ
โหไม่หรอกในละครนะมันเป็นการแสดงพี่ Yaya ก็เหมือนต่อยหอยแล้วก็น้องๆทุกคนแหละที่ตั้งใจเรียนเป็นอันดับแรกแล้วก็เป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่รู้จักเล่นแต่ต้องรู้จักเรียนด้วยนะคะ
แล้วพี่ Yaya ทำยังไงถึงได้เข้ามาเล่นละครในช่อง3ได้ล่ะครับ
นี่ ขอเล่าสัปดาห์หน้าได้ไหมอะตอนนี้พี่ Yaya หิวมากเลย
ถ้าอย่างนั้นพุธหน้ากลับมาพบกับพี่ Yaya ต่อใน Dara Cartoon นะครับส่วนตอนนี้ต่อยหอยขอไปหาอะไรอร่อยๆให้พี่ Yaya ทานก่อนนะครับ
เย่ดีจังเลยไปหาอะไรทานก่อนนะคะเจอกันอาทิตย์หน้าค่ะ
พุธหน้าทำไมพี่ Yaya ถึงบอกว่าอยากเป็นดาราขำฮาหลุดกระจายพลาดแล้วจะเสียใจนะ